สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญ50 สตางค์ แบบร9นะครับ ในราคา 30,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียด แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูตาม ถ้ามีแบบตามที่ผมบอกก็ส่งมาขายได้เลยนะครับ ถ้าใครดูจบสามารถส่งมาขายได้เลยนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะต้องเขียนภูมิพลอดุลยเดชแบบนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดช ฝั่งขวาเขียน รัชกาลที่9นะครับ เห็นไหมครับเห็นรัชกาลที่9ครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เป็นในหลวงรัชกาลที่9หันพระพักตร์มาทาง ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนขอบครับ ขอบก็จะเป็นขอบลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดเล็กๆนะครับ เฟืองขีดเล็กๆรอบทั่วเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลัง จะต้องเขียนประเทศไทยนะครับประเทศไทยพ.ศ. 2540นะครับ เป็นพ.ศ.หายากเหมือนกันนะครับพ.ศ.นี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นเจดีย์นะครับ ส่วนด้านข้างครับจะเขียน50เลขไทยนะครับ ฝั่งขวาเขียน50เลขอาราบิกนะครับ ส่วนด้านล่างจะเขียนว่าสตางค์ ถ้าใครมีพ.ศ. 2540นะครับ คนมีตังรับซื้อเหรียญละ 30,000 บาทนะครับ เหรียญละ 30,000 บาท เป็นเศียรกลับนะครับ เศียรกลับ ใครสนใจก็ ส่งรูปมาทางไลน์นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ID ไลน์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับรับซื้อเหรียญละ 30,000 นะครับ นี่ครับพ.ศ. 2540นะครับ คนมีตังรับซื้อเหรียญละ 30,000 บาทนะครับ ถ้าใครมีก็สนใจส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับ